อืมบอกแล้วว่ามื้อนี้สิตำบักหุ่งแซ่บ
เบิ่งเด้อ สดๆจ้า เบิ่งนี่เอา
ผ่าหลังนะคะ ดึงขี้ค่ะ ดึงขี้มันออก
เยี่ยม
มันคือมันกุ้ง วิธีแกะกุ้งอย่างรวดเร็ว
ที่ยังไงห้องข้างจำได้หม
ใส่ขี้แล้วเอาออกนะคะ
เขากินอะไรมา อยากให้ยังบ่ปิดตัวไหนไม่เลยก่อน โออี อะไรแล้ว
ไม่ได้ไอ้คน
ก็ไปกินอา
อ่ะ นี่บะเขือเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง บะเขือน้อย
เนาะ
บะเขือเลน ฮะ
มันสิส้มบ่ล่ะ กล้องคืองามแท้ อ้าวอันนั้นล่ะแหวน
หืม
ตอนบักหุ่งเลย
บ่เป็นโรคไขมันเด้แต่สิเป็นโรคเบาหวานบ่คิดว่า
นิดนึง เอาแว่น อันโทรศัพท์ตัวนั้นคือ
แมน แมน กดให้หน่อย ป้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว มันจะได้ชูรสเนาะ
ขาว อืม
มือสั่นๆขวมบึบลงใส่เบิดหั่น
เอ้ย หวานจ่อยได้แล้วเฮา นี้ จะเป็น
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
น้ำตาล
ใส่มะละกอจ้า
พอบ่มะละกอ
โอ้ยน้ำลายแตก
พอบ่มะละกอ
อ๋อ พอบอ ที่เด็ดจ้าที่เด็ดบัดนี้ใส่กุ้ง อ่าเด้ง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 
เดี๋ยว
ภาษาเด้งเด้งอยู่ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งจ้า หอมหอม นี่แหละ
กินหอนมาดามเด้
โอ้ย มาดามได้ไปสีกปลาแดกอยู่เมืองนอกแล้ว ยั่วยั่ว
อืม ตัดไปที่ภาพก็มาเลยนะ ว่าให้ซิมบ่ เอา
อืมบ่ซิมดอกแซ่บ
พอแล้วอ๋อ
ปาด สีแหม่พี่น้องเอาเบิ่งเด้อบัดนี้ หิวข้าว อืม สุดยอดเลยสุดยอดเลย